Go! Well, it's a 1, 2, 3, take my hand and come with me, because you look so fine and I really wanna make you mine. I said you look so fine and I really wanna make you mine.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการกวางพูดได้นะคะ ทางสถานี One Rescue ทีวีเตือนภัยนะคะ ทางจานดำระบบ C-band ทางช่อง 191 นั่นเองค่ะ พบกับดิฉันหนูนาชยดาพันบัวนะคะ Echo 22 Tango Romeo Hotel ค่ะ แล้วก็คุณกวางนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ เรากลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในช่วงเวลาของ 15 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาของทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นั่นเองค่ะค่ะสำหรับข่าวสารการประชาสัมพันธ์นะคะ เราก็มีข่าวสารการประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องนะคะ ในเรื่องของการแบ่งปันในเรื่องของการประชาสัมพันธ์มาจากทั่วประเทศเลยนะคะ ค่ะเข้าสู่ในเรื่องของใกล้จะถึงเข้ามาแล้วนะคะ ในเรื่องของ One Rescue ทีวีเตือนภัยค่ะ ร่วมกับบริษัทเวนเนอร์ประเทศไทยนะคะ จัดกิจกรรมมหกรรมสินค้าลดราคากองทัพสินค้ามากมายกว่า 1,000 รายการด้วยกันเลยค่ะคุณกวางนะคะ อุปกรณ์กู้ชีพกู้ภัยไฟไซเรนนะคะ แล้วก็วิทยุสื่อสารค่ะในวันที่ พรุ่งนี้แล้วนะคะ 28 มีนาคมถึง 1 เมษายนนะคะ 5 วันเท่านั้นค่ะคุณผู้ชมคะ ขอเรียนเชิญคุณผู้ชมมาที่ One Rescue ทีวีเตือนภัยค่ะ ณ ถนนราชพฤกษ์นะคะ แล้วก็สามารถสอบถามเส้นทางได้ที่หมายเลขค่ะคุณกวาง หมายเลข 02 นะคะ 432 0991 ถึง 2 นั่นเองค่ะ สามารถสอบถามเส้นทางได้เลยนะคะ ส่วนนักข่าวจิตอาสาอันนี้สำคัญมาก ที่ส่งข่าวสารให้กับทางสถานีของ One Rescue ทีวีเตือนภัยอย่างต่อเนื่อง งานนี้เป็นภายใต้ชื่องานของ One Rescue Thank you Sale นะคะ เราก็มีจัดกิจกรรมมหกรรมสินค้าที่นำมาลดราคากัน อันนี้เป็นข่าวสารการประชาสัมพันธ์พรุ่งนี้แล้วนะคะคุณกวาง พรุ่งนี้แล้วค่ะ พรุ่งนี้แล้ว ยังไงพบกับคุณกวางได้นะคะสำหรับในวันพรุ่งนี้ เราและอีก 5 วันด้วยกัน อีก 4 วัน พรุ่งนี้แล้วก็อีก 4 วัน ก็คือ 28 ถึง 1 เมษายนนี้นะคะ 5 วันเท่านั้นนะคะ เราจะจัดกันแล้วก็ สินค้าของเราที่สำคัญมากเลยก็คือสินค้าของเรามีจำนวนจำกัดสำหรับในงานนี้นะท่านใดที่มีความประสงค์จะใช้อุปกรณ์กู้ชีพกู้ภัยนะคะ แจ้งความประสงค์มาได้ค่ะนะคะ อันนี้คือในเรื่องของข่าวสารการประชาสัมพันธ์ของ One Rescue ของเราค่ะ ไปสู่ในช่วงของ เทศกาลสงกรานต์ที่กำลังจะมาถึงค่ะนะคะ เทศกาลสงกรานต์นะคะเล่นสาดน้ำกันนะคะสำนักงานขนส่งจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ขอเชิญท่านผู้ใช้รถทุกท่านนะคะ ร่วมกับโครงการ ตรวจรถก่อนใช้ปลอดภัยแน่นอนนะคะ ก็ 7 วันอันตรายก่อนที่จะถึงเทศกาลสงกรานต์นะคะ ตรงนี้เราขอประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการตรวจรถสำนักงานขนส่งจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ได้มีการตรวจรถนะคะ ในภายใต้ชื่อของตรวจรถก่อนใช้ปลอดภัยแน่นอนนะคะ โดยผู้นำรถ เข้ามารับการตรวจค่ะ จะได้รับการบริการตรวจสอบรถเบื้องต้นฟรีนะคะ 20 รายการด้วยกันก็คือสภาพยางระดับน้ำในหม้อน้ำนะคะ แล้วก็ระดับระบบไฟ สายพานพร้อมปรับตั้งให้ด้วยนะคะตรวจสอบท่อยางหม้อน้ำแล้วก็รอยรั่วต่างๆด้วยนะคะแล้วก็มีอีกหลายรายการด้วยกันเลย อุปกรณ์สายแบตเตอรี่อันนี้สำคัญมากนะคะแล้วก็น้ำมันเครื่องด้วยไส้กรองต่างๆนะคะเราก็มีการตรวจสอบสภาพรถด้วยนะคะที่ค่ะที่สำนักงานขนส่งจังหวัดนครสวรรค์แห่งที่1นะคะค่ะแล้วก็ สำนักงานขนส่งจังหวัดสาขาทุกสาขาเลยนะคะที่บริการให้อยู่แล้วก็มี สถานตรวจสภาพรถเอกชนศูนย์บริการตัวแทนจำหน่ายที่มีป้ายติดให้บริการคำว่านะคะตรวจรถก่อนใช้ปลอดภัยแน่นอนนะคะตั้งแต่บัดนี้ค่ะคุณผู้ชมถึงวันที่10 เมษายนนี้ด้วยนะคะก็ขอเรียนเชิญค่ะสำหรับในการเดินทาง ของเทศกาลสงกรานต์ที่กำลังจะมาถึงค่ะคุณผู้ชมค่ะสภาพรถก็คือสำคัญมากนะคะก่อนที่เราจะเดินทางไกลๆบางท่านนี่ต้องกลับต่างจังหวัดนะคะก็เป็นตัวอย่างที่ดีในการที่จัดกิจกรรมนี้เกิดขึ้นนะคะค่ะอันนี้ก็คือในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ไปในเรื่องของ เรามาทราบตั้งแต่หลายวันแล้วนะคะที่คุณพี่เผือกได้เดินทางไปจังหวัดภูเก็ตค่ะแล้วก็เป็นงานของ1ทศวรรษอุทยานแห่งการสื่อสารนะคะทาง คาราวานของกวางค่ะได้เดินทางไปที่ตะพานหินอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนะคะคุณพี่เผือกแล้วก็คาราวานของมหกรรมสินค้าลดราคาของเราไปลดราคาที่ภาคใต้นะคะที่จังหวัดภูเก็ตค่ะแล้วก็สินค้าของเรานำไปหลากหลายด้วยกันท่านใดที่อยู่ภาคใต้นะคะใช่ค่ะ <laughs> ท่านใดที่อยู่ภาคใต้ค่ะก็ขอเรียนเชิญ ไปหาซื้อสินค้าได้ที่จังหวัดภูเก็ตด้วยนะคะหรือสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ที่ไหนดี เบอร์ไหน02นะคะ222 3322นะคะที่เบอร์ของคุณกวางได้เลยค่ะตรงนี้ก็มีเจ้าหน้าที่บริการให้อยู่นะคะก็จะติดต่อเซลล์ให้ประสานงานให้อีกครั้งหนึ่งเบอร์โชว์อยู่ด้านล่างแล้วนะคะค่ะ SMS เช่นเคยค่ะคุณผู้ชมคะ4221144ค่ะส่วนเบอร์ติดต่อช่องทางการติดต่อของเราก็คือ0921165657นะคะสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้หรือติชมแนะนำรายการได้ทางไม่ว่าจะเป็นทาง SMS หรือว่าทางเบอร์โทรส่วนเบอร์โทรนี่สำคัญมากในเรื่องของช่วงที่2และที่3ของรายการนะคะก็สามารถที่จะ แจ้งความประสงค์ในการขอซื้อสินค้านะคะมีฮะ SMS ค่ะมีสินค้าอะไรมาขายครับวันนี้ มีอะไรคุณรู้ไหม วันนี้เรามาคุยกันเรื่องหู นะคะท่านใดที่มีความสงสัยในเรื่องของหู เดี๋ยวเรามาคุยกันวันนี้เราไม่ได้มาคุยเรื่องของสุขภาพนะคะเดี๋ยวจะมาเฉลยในช่วงที่2ของรายการนะคะสำหรับในช่วงนี้ในเรื่องของข่าวสารการประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมค่ะ จาก ที่ภูเก็ตนะคะยังคงอยู่ที่ภูเก็ตค่ะจากกรณีเหตุที่จังหวัดภูเก็ตนะคะในวันที่ 26 ที่ผ่านมานี้นะคะคนงานลงไปลอกท่อบ่อระบายน้ำเสีย นะคะเกิดเหตุเกิดจาก เกิดอากาศหายใจแล้วก็มีผู้เสียชีวิตคาบ่อบำบัดเนี่ย4 ศพด้วยกัน ซึ่งมีเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิกุศลธรรมภูเก็ตค่ะได้ลงไปช่วยเหลือแล้วก็ขาดอากาศหายใจหมดสติ ไปอีก4คนหนึ่งในนั้นมีอาการสาหัสอยู่ค่ะตอนนี้นะคะแล้วก็เหตุเกิดที่หน้าบริษัทนำชัยขนส่งทางทะเลอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตค่ะใกล้กับโลตัสเอ็กซ์เพรสทางไปเกาะสิเหร่นะคะขณะนี้ค่ะน้องโอค่ะนะคะรหัส กุศลธรรม3421ค่ะน้องโอหนึ่งใน อาสากู้ภัยที่ลงไปช่วยเหลือจนหมด ตนเองเนี่ยค่ะหมดสติไปนะคะตรงนั้นก็คือน้องโอค่ะในทีมของเจ้าหน้าที่กู้ภัยของมูลนิธิกุศลธรรมภูเก็ตนะคะแล้วก็อาการตอนนี้น่าเป็นห่วงอยู่ค่ะแล้วก็นอนหมดสตินะคะปอดติดเชื้อ แล้วก็ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่ตอนนี้นะคะแล้วก็พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตค่ะ วันเลสคิวทีวีเตือนภัยนะคะแล้วก็รายการกวางพูดได้นะคะรายการของเรานี่เองร่วมกันส่งกำลังใจแด่ เพื่อนๆร่วมอุดมการณ์นะคะให้เผชิญแล้วก็ผ่านพ้นให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีในเหตุการณ์ตรงนี้นะคะแล้วก็หายไวๆนะคะอาการให้หายมาปกติไวๆด้วยนะคะแล้วก็ ช่วยเหลือสังคมคือเขาเป็น พวกนักจิตอาสานะคะก็ขอให้หายเป็นปกติโดยไวด้วยนะคะอันนี้ก็คือทางทีมงานของ One Rescue ทีวีเตือนภัยแล้วก็รายการทีมงานของกวางพูดได้นะคะ ก็ขอให้หายไวๆนะคะสำหรับน้องโอค่ะก็ขอบคุณภาพข่าวจากเทพกษัตรี01นะคะแล้วก็ กลุ่มคนอาสากู้ชีพกู้ภัยไทยแลนด์นะคะที่ให้ข้อมูลตรงนี้มาค่ะ เพิ่มเติมในเรื่องของ วันนี้ก็มีเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์นะคะ จาก เหตุการณ์เกิดเพลิงไหม้นิคมรถไฟมักกะสันเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะคุณกวางทางชุมชนนิคมมักกะสันเนี่ยต้องการข้าวกล่องอาหารและน้ำดื่มท่านใดที่สามารถประสานต่อแล้วก็ติดต่อแล้วก็สามารถที่จะ ต้องการที่จะบริจาคข้าวกล่องและน้ำดื่มค่ะที่ นิคมรถไฟมักกะสันเหตุเกิดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาตอนนี้ยังขอความช่วยเหลืออยู่นะคะยังคงต้องการอาหารและน้ำดื่มท่านใดที่สามารถประสาน แล้วสามารถประสานมาได้ค่ะที่จะสามารถที่จะบริจาคแล้วก็ร่วมประสานมาได้ที่คุณนกนะคะ087ค่ะ910 2202พี่นกนะคะประธานชุมชนค่ะขอรับบริจาคมานะคะก็สามารถที่จะยื่นความประสงค์ได้นะคะถ้าเบอร์ติดต่อไม่ทันนะคะ087ค่ะ910 2202นะคะสำหรับ ในการขอความช่วยเหลือจากเหตุเพลิงไหม้เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะนิคม นิคมรถไฟมักกะสันนั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลายๆเหตุการณ์ที่ยังมีเราต้องการความช่วยเหลือกันอันนี้ก็เป็นในเรื่องของข่าวสารที่เราพร้อมแบ่งปันแล้วก็ให้คุณผู้ชมบอกส่งต่อถึงคุณผู้ชมด้วยนะคะสำหรับในเรื่องของการ ให้ความช่วยเหลือกันค่ะในเรื่องของชมรมนักวิทยุสมัครเล่นเพื่อการศึกษาค่ะ เขามีจดหมายส่งขอขอบคุณมานะคะตามที่ชมรมนักวิทยุสมัครเล่นของเพื่อการศึกษาได้จัดกิจกรรมโครงการผ้าป่าการศึกษาสร้างอาคารเรียนแบบ4ห้องเรียนให้กับโรงเรียนบ้านป่ากล้วยนะคะอำเภอวังกะทะ ตำบลวังกะทะค่ะอำเภอปากช่องจังหวัดนครศรี ขออภัยค่ะจังหวัดนครราชสีมาค่ะนะคะแล้วก็มอบอุปกรณ์สื่อสารการเรียนการสอนนะคะอุปกรณ์การกีฬาต่างๆในเมื่อในวันที่ 22 ค่ะ 22 ถึง 23 มีนาคมที่ผ่านมานี่เองแล้วก็ได้รับเงินบริจาคเป็นจำนวนนะคะ 259,019 บาท 25 สตางค์ นะคะแล้วก็ทางชมรมของวิทยุสมัครเล่นเพื่อการศึกษาขอขอบคุณสมาคมชมรมกลุ่มบริษัทห้างร้านต่างๆแล้วก็หน่วยงานต่างๆที่ให้การสนับสนุนการบริจาคสิ่งของและอื่นๆทำให้ทางโครงการนี้ได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีค่ะคุณกวางนะคะแล้วก็หวังว่าเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าทางชมรมของนักวิทยุสมัครเล่นเพื่อการศึกษาค่ะ คงจะได้รับการสนับสนุนทุกท่านด้วยมาในโอกาสนี้ด้วยนะคะนี่คือเป็นในส่วนของ หน่วยงานต่างๆนะคะส่วน ทาง เพื่อการศึกษาเนี่ยเขาก็จะมีจดหมายมาถึงทางสถานีของเราด้วยนะคะก็ขอบคุณสื่อมวลชนที่มีการออกอากาศแล้วก็ไปอย่างแพร่หลายนะคะแล้วก็ได้รับสิ่งของบริจาคมาเป็นส่วนหนึ่งนะคะนี่ก็ส่งจดหมายขอขอบคุณมากค่ะนะคะเราก็พร้อมส่งต่อเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ ไปในเรื่องของ ในวันที่ 29 ถึง 30 มีนาคมนี้ที่จะถึงนะคะณโรงแรมจันทรารีสอร์ทอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกค่ะซึ่งมี หมายเลขคือเขามีการประมูลเลขสวยทะเบียนรถค่ะคุณทะเบียนรถนะคะทะเบียนรถนะคะแล้วก็เขาประมูลกันที่จังหวัดนครนายกนะคะทางจัดที่โรงแรมจันทรารีสอร์ทนะคะซึ่งมีหมายเลขทั้งหมดเนี่ยจำนวน301 หมายเลขนะคะตั้งแต่หมวดอักษรกอไก่งองูนะคะหมายถึงกอไก่งองูนี่หมายถึงการงานมั่นคงแล้วก็การเงินมั่งคั่งนั่นเองนะคะมีความหมายด้วย อันได้แก่เลขตัวเดียวค่ะเลข2ตัวเหมือนกันแล้วก็เลข3ตัวเหมือนกันเบิ้ลนั่นเองแล้วก็หลักพันแล้วก็เลขเรียงบางคนนี่เขาก็มี หาเลขที่เป็น เพิ่มบารมีให้กับตัวเองนะคะก็สามารถไปได้ที่ณโรงแรมจันทรารีสอร์ทค่ะที่จังหวัดนครนายกในวันที่ 29-30 มีนาคมนี้ค่ะมี 5555 ด้วยนะคุณกงนะกงไงกง 5555 นั่นเองค่ะ <laughs> นะคะก็สามารถที่จะเข้าร่วมงานนี้ได้ค่ะ แล้วก็สอบถามเพิ่มเติมนะคะได้ที่ 037 ค่ะ 312 310 นะคะ อันนี้คือเบอร์โทร แล้วก็อีกหมายเลขหนึ่งค่ะ 037 311 260 อีกหมายเลขหนึ่งนะคะ สามารถสอบถาม ลงทะเบียนที่หน้างาน แล้วก็พร้อมรับเอกสารประกอบดังนี้ค่ะ มีเอกสารที่เพิ่มเติมด้วย สามารถสอบถามรายละเอียดได้ตามเบอร์โทรได้เลยนะคะค่ะ อีกเช่นเคยค่ะ เราขอฝากประชาสัมพันธ์เรื่องของ คาราวานของกวางพูดได้ไปที่จังหวัดภูเก็ตอยู่ในขณะนี้นะคะ ภาคใต้ในจังหวัดใกล้เคียงจังหวัดภูเก็ตพังงากระบี่นะคะและจังหวัดอื่นๆที่ใกล้เคียงนะคะ ก็สามารถที่จะไปพบกับคาราวานกวางพูดได้ หรือว่าคุณพี่เผือกอยู่ที่นั่นค่ะ ตอนนี้นะคะ แล้วก็ในค่ำคืนนี้เป็นงานไอบอลนะคะค่ะ ส่วนอีกงานหนึ่งค่ะ ใกล้จะถึงแล้วในวันที่ 28 ถึง 1 เมษายนนี้นะคะ เริ่มแล้ววันพรุ่งนี้ค่ะ 5 วันเท่านั้น อันนี้เป็นข่าวดี เพราะว่าเราได้จัดงาน One Rescue Thank you Sale เป็นการขอบคุณนักข่าวจิตอาสา นักวิทยุสมัครเล่น แล้วก็กลุ่มกู้ชีพกู้ภัยต่างๆ แล้วผู้ที่ให้การสนับสนุน One Rescue มาโดยตลอดนะคะ เราจะมาเจอกันในงานนี้นะคะ เรามีการประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องค่ะ มหกรรมสินค้าลดราคากู้ชีพกู้ภัย วิทยุสื่อสาร ได้ข่าวว่าลดมากถึง 50% นะคะ ครึ่งครึ่งไปเลย โอ้ยแล้วกองทัพสินค้ามากมายอ๋อไม่ไหวไม่ไหว <laughs> เดี๋ยวคุณแอ่นลงไปล้มลงไปฉันไม่ช่วยคุณนะคะคุณกวางค่ะสำหรับในช่วงที่ 2 ของรายการค่ะ กูรูผู้รู้วันนี้เรามาคุยเรื่องหูกันนะคะ หูนี่สวยงามมากเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคืออะไรนะคะ อะไรเอ่ยไว้ แล้วก็เดี๋ยวในช่วงเบอร์ติดต่อของเราค่ะ จดเบอร์ไว้เลยนะคะ 092 ค่ะ 116 5657 เช่นเคยค่ะ SMS นะคะ SMS ของเรา 4221144 นะคะ วันนี้ SMS มาว่าจะไปหาพี่กวางพรุ่งนี้มาเลยที่งาน One Rescue Sale ครับ มาเลยเนาะมาเลยนะคะ พี่กวางรออยู่ค่ะมาเลย แล้วเราจะได้เจอมาสคอตแบบนี้เหมือนกันนะคะ พี่กวางรอพบคุณผู้ชมอยู่ค่ะ ยังไงเดี๋ยวเรา มาพบกันในช่วงที่ 2 ของรายการนะคะ ตอนนี้ แล้วก็ วันนี้เรา อ่ะตั้งตาคืออย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนตั้งใจดูนะคะ พักสักครู่ค่ะเดี๋ยวกลับมาค่ะ
Well, it's a 1, 2, 3, take my hand and come with me because you look so fine and I really wanna make you mine.
บ๊ายบาย
I said you look so fine, I really wanna make you mine.